พูดคุยกันในช่วงแรกนี้นะคะ กับอาจารย์ติจุติเนื่องจำนงค่ะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรอคอยมานานแสนนาน <laughs> คุณจะไม่หลอกดาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
หวังว่าหวังว่า หวังว่า แล้วเราเห็นว่าแบบ สัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์แรกเนาะในหลายๆสัปดาห์ถ้าเกิดเราดู
เลิกนับไปแล้วอะตอนแรกนับนะสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2มาจนถึงสัปดาห์ที่ 5สัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่7ตอนนี้เลิกนับเอ้ากลับมา
อ่า
ปิดเหนือซะอย่างนั้น
ต้อง ต้องก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นสัปดาห์แรกแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่มันจะเป็นภาพไปเป็นขาขึ้นได้เลยไหมก็ต้องมีการสะสม ทีนี้การสะสมมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอีกหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หลังจากนี้จะรู้สึกอึดอัดเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะขึ้น นั่นเป็นสัญญาณในทางเทคนิคที่อาจจะรู้สึกว่ามีการสะสมของตัววอลลุ่มซื้อเข้ามาละ
อืม
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าพอ POC มันเพิ่มขึ้นสัปดาห์แรกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อาจจะอัดเลยก็อาจจะไม่ใช่ ทางที่ดีนักเนาะแต่ก็จะเห็นว่าถ้าใครสังเกตตอนนี้คือมันเข้าสู่ซีรีส์ปลายซีรีส์แล้ว
อ่า ค่ะ
นะแต่สังเกตว่าตัวซีรีส์ถ้าเราดูตัวซีรีส์ M นะซีรีส์ M ซีรีส์ M เนี่ยลงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 week เลยนะในซีรีส์ M ลงมาต่อเนื่อง
เนี่ยไงเห็นไหม อืม
เพิ่งจะหายใจได้สัปดาห์แรกก็คือตัว POC ในตัว weekly ของซีรีส์ M
ค่ะ
เพิ่มขึ้นสัปดาห์แรกนั้นก็ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสังเกตดีๆ ก่อนที่เขาจะลดลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มมีการสลับขึ้นสลับลงให้รู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ได้เป็นเทรนขาลง นั้นตรงนี้ภาพมันก็อาจจะ ลักษณะเป็นเดียวกันว่าอาจจะมีการเพิ่มลดเพื่อจะมีการสะสมของตัววอลลุ่ม ดังนั้นแต่ว่าวันนี้คือก็ยังดีกว่าการที่ POC มันลดลงต่อ
ดีกว่ามันมีนิวโลด้วยจาน
ต้องอย่างน้อยก็อาจจะเป็นการพักตัวของการลง นั้นการพักตัวตัวนี้มีข่าวดีมาสนับสนุนมันไหมในสัปดาห์2สัปดาห์หรือหลังจากนี้มีอะไรดีๆกับเซ็ตไทยไหมก็อาจจะเป็นภาพของการสะสมเพื่อจะขึ้นต่อจริง
สัปดาห์นี้ที่เราคุยกันเราจะยกยอดไปคุยซีรีส์ M เลยใช่ไหมคะอาจารย์ซีรีส์ H จะหมดวันที่27
ๆ ถูกต้อง
พฤหัสที่ 27 นี้นะคะคุณผู้ชม
จริงๆคือดูได้ทั้งสองซีรีส์ทั้งสองซีรีส์ก็เหมือนกัน นะเหมือนกันคือ POC ระดับ weekly เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าก็อยากให้จอยดูว่าตัว OI เริ่มมีความผิดปกติตั้งแต่ช่วงนี้แล้วเห็นไหมว่า
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกัน
ใช่ใช่คือซีรีส์ด้านบนด้านล่างเนี่ยเป็นซีรีส์ M นะครับด้านบนเนี่ยเป็นซีรีส์ H เราจะเห็นว่า H เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแรงของการสะสมของตัว OI แล้วก็ volume มากๆนะทางเห็นว่าตัว M เนี่ยมีการเพิ่มของ OI ที่ชัดเจนกว่าแต่ในขณะเดียวกันตัวซีรีส์
อืม
H เนี่ย OI กลับลดลงเห็นไหมครับ นั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องเทน้ำหนักของเรา ถ้าเราดูเทคนิคไม่ว่าจะเป็น chart pattern หรือ volume pattern หรือดู indicator ก็มีความเป็นไปได้ว่าดูในซีรีส์ M อาจจะโดนหลอกน้อยกว่า นะครับ
อืม
นั่นเองก็เลยจะชี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูว่า เอ๊ะทำไมวันนี้จะอยู่มาผมเปิดซีรีส์ H วะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ส่วนใครที่ชอบความผันผวนจะเทรดซีรีส์ H ต่อเนื่องก็ได้ แต่ย้ำว่าวันพฤหัสที่ 27 มีนาคมเขาหมดอายุนะคะ ส่วนซีรีส์ M จะไปหมดอายุเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาแบบให้หายใจหายคอถือได้
ถูกต้อง
ยาวๆไป 3 เดือน
ใช่แล้ว
นะคะ แต่สัญญาความผิดปกติที่อย่างที่อาจารย์ติบอกว่าอย่าเพิ่งผลีผลาม เพราะเราคิดว่าเราจะผลีผลามไปหลายสัปดาห์แล้ว <laughs> ถ้าสัปดาห์นี้เริ่มตั้งทรงแล้วให้เขาไซด์เวย์ออกข้างๆ กรอบเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ เราเห็นชัดเจนเลยว่าตัว POC Weekly อยู่ตรงนี้ เส้นอาจจะไม่เข้มขอขยับไซส์นิดนึง ก็จะเห็นว่า ก็ราคาปิดที่ราคา POC พอดิบพอดี
อืมอืม
ถ้าดูซีรีส์ M นะ
อื ม
M H วะ งงตัวเองH ก็ได้
<laughs>
นี่แนวรับของตัว ซีรีส์ H นะครับ นั้น H เนี่ยวันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะเบรกขึ้นไปได้ ก็จะมีแนวต้าน POC เก่าอยู่ตรงนี้ ให้กรอบของ Time Frame Day ไว้เลยว่าถ้าอยากจะขึ้นต่อ นะครับ ก็ให้2ทางเลือกขึ้นแรงๆเลย ต้องเปิดเหนือ 754 ให้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะเรามีความคิดว่า POC ที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นการปิด short และเปิด long เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้
อืม
นั้นถ้า 754 บริเวณแถวๆนี้เป็นราคาที่เปิด long ใหม่ แสดงว่าเป็นแนวรับของคนรายใหญ่ๆที่อยากจะเปิด long ราคานี้ นั้นให้ไว้ว่าถ้าราคาเปิดมาเปิดเหนือ 754 ได้จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 771 ถึง 775 ก็คือ strike price ถัดไป
อืม
นะครับ นั้นให้แนวต้านไว้ว่าเป็น 771 บังเอิญว่าบริเวณ 775 เนี่ยเป็น POC เก่าของ3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ที่แล้วด้วย นั้นอาจจะเป็นระดับราคาที่ชนแล้วอาจจะมีแรง ทำกำไรได้บ้างนะครับ ส่วนแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยนะก็คือ 733 สัปดาห์ที่แล้วที่เราเจอกันกับจอยวันจันทร์ว่าเฮ้ยถ้าราคาเปิดเหนือ POC วีคที่แล้วได้จันทร์อังคารก็ถือว่า 2 วันเนี้ยวันจันทร์กับอังคารเป็นสัญญาณที่ดีว่าตรงนี้ถือเป็นแนวรับที่ใช้งานได้ละ ดังนั้นถ้ากลับไปหลุด 733 อีกรอบ ก็มันก็ปิ่มปิ่มโลเนาะก็จะกลับเข้าสู่เทรนขาลงต่อไป ให้กลางๆไว้ดีกว่าว่า นั้นถ้าเรามองสัก 50% ของกรอบ POC นี้ ผมมองว่า 743 ไม่ควรจะ7ประมาณ 743 742 แถวๆนี้ ก็ไม่ควรหลุดนะใน 2-3 วันนี้
อืม
นะนั้นให้ภาพของแนวต้านไว้ 771 นะครับแนวรับไว้ 743 ก่อนถ้าจะเสียทรงของการขึ้นเลยต้องหลุด 733 ลงไป ก็วันนี้มีโอกาสมากๆที่จะเปิด เหนือ 754 ให้ได้นะเปิดเหนือ 754 ไม่ได้ให้ได้แต่ถ้าเปิดไม่ได้อึดอัดอีก 2-3 วันแน่นอนอารมณ์ก็คือเหมือนกับจะตกขึ้นตกลงให้เรางงๆอีกว่าจะขึ้นจริงหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะแต่จริงๆมันควรจะ sideway ถูกไหมอาจารย์เพื่อให้ฐานมันแข็งแรง
ถูกต้อง
เพราะมันลงมาต่อเนื่องการที่มันจะกลับไปเป็น V shape เลยอ่ะ จริงๆมันก็ได้ถ้ามันจะมีปัจจัยบวกแรงๆแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยากได้ภาพแบบนั้น
จริงๆถ้าใครแบบ ลองคำนวณดูอย่างใครที่เคยคำนวณอย่างผมเองเนี่ยเราจะรู้ว่าช่วงที่เขา rebound ขึ้นไปตรงเนี้ยเราอาจจะคำนวณจาก valuation ก็ได้นะ หมายความว่าคือบางครั้งคือการที่มันสะสมเนี่ยเราเห็นภาพแค่1สัปดาห์เนี่ยเราอาจจะมองแค่เป็นตัว จำนวน ของ volume อย่างเดียวมันไม่ได้บอกว่าตรงนี้อาจจะมีสมมุติว่าที่มันลงมาเนี่ยมันอาจจะ500มันอาจจะอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นภาพที่สะสมลงมาอาจจะ30,000ลงมาอาจจะ 20,000 อาจจะ 15,000 แต่ที่ขึ้นไปตรงนี้มันอาจจะ 60,000K แล้ว แสดงว่าตรงนี้มันก็มันจะเป็นต้องรอการสะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
volume มันค่อนข้างจะเยอะ
อ
แต่ตรงนี้ถ้าเกิดใครมีเวลาก็อาจจะไปดูว่าเอ๊ะตรงนี้มันอาจจะกี่
ืม
contract นะคือบางครั้งพอเรามันลงมาเนี่ยมันจะลงมาค่อนข้างกระจายตัว ด้วยฐานที่กว้างมันทำให้ volume ที่เป็นระดับ POC เนี่ยค่อนข้างน้อย แต่เราไปดันเอาตัว POC เป็นนัยสำคัญโดยที่ไม่ได้สนใจจำนวนไม่ได้ดังนั้นก็อาจจะสะสมอีกสักสัปดาห์หนึ่งก็ได้แล้วก็อาจจะชูตตัวเป็นเทรนขาขึ้นเลยถ้าใครขยันนะก็ลองไปแกะดู
แม่มีคุณผู้ชมขยันไหมเนี่ย เราจะได้รู้ไงหรือถ้าเขากลับไปยืนเหนือ775ได้อย่างแข็งแกร่ง ก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้น
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าแอบนิดนึงนะเพราะว่าคือตัวรอบนั้นที่เราอ่านกันว่าตอนที่ลงมาตรงนี้ ตรง OI เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามันไม่สนับสนุนภาพของการลงต่อ
อืม อืม
แต่ว่าวันนี้ที่สัปดาห์นี้ที่ขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแท่งเขียวๆพวกนี้ครับ
วอลลุ่มเออ
ก็ไม่ได้สนับสนุนว่าจะขึ้นต่อเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาราคามันเพิ่มขึ้นเราอยากให้
ใช่
OI มันเพิ่มขึ้น เพื่อต้องการสนับสนุนว่าเปิดสถานะ เปิดสถานะลองเพิ่มขึ้นไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สถานะมันลดลงคือ OI มัน movement ว่าลดลงเนี่ยก็คือมันปิด ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะปิดในฝั่ง
ช็อต
H
อืม
ปิดในฝั่ง short ก็ได้นะแล้วก็เป็นไปได้แต่ว่าสังเกตไหมว่าตัวซีรีส์ M ดูดีดูดีขึ้นมาดังนั้นช่วงท้ายๆซีรีส์เนี่ย ต้องระมัดระวังในการอ่านข้อมูลพวกนี้มากๆเนาะอาจจะโดนหลอกได้อาจจะโดนหลอกได้นั้นก็ใช้ภาพหลายๆเงื่อนไขมาช่วยในการเทรด
อืม
มันจะเริ่มอ่านยากแล้วว่าเอ๊ะอันนี้มันลดลงแต่อันนี้มันเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นผมเหมือนที่ผมบอกท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการผมบอกว่าผมควรจะต้องเชื่อ M มากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า M เนี่ยมันเริ่มมีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงมากกว่าแล้วดังนั้นนะตอนนี้ถ้าผมอ่าน
อืม อืม
OI ผมจะค่อนข้างเชื่อ M มากกว่า
ค่ะ
นะ H เนี่ยก็อาจจะดูเป็นระดับราคาไปแต่ละราคาไปว่า price pattern ของซีรีส์ H ที่เราเทรดอยู่ถ้าใครเทรด5นาที15นาทีเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องสนใจอะไรมากนะ
อืม
อ่ะก็เปิด
อ่ะงั้นมัน
ค่อนข้างดี
อืม
เปิดให้ได้ชื่นใจ ชื่นใจ3วินาทีแล้วก็ลงต่อ
<laughs> อ่ะยังเดี๋ยวช่วงเปิดเราลุ้นกันต่อนิดเดียวนิดเดียวขอดูหุ้นใหญ่ที่เราเคยดูกันไว้4ตัวนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ
อ๋อไม่ได้แล้วสิเดลต้าเอ้ยไม่ใช่เดลต้ากราฟกับอินทัชไม่ได้แล้วเราจะดูตัวไหนแทนดีอ่ะ
มันลบ ตัวเดลต้าถ้าดูเลย
เอาเดลต้าก่อนอ่ะ
จริงๆเดลต้ามีแนวรับสุดท้ายที่ 73.50 บาทเนาะแล้วก็เดลต้าเนี่ย ก็คิดว่าหลุดลงมาแล้วก็จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านเดลต้าทำ low ต่อเดลต้าไม่สวยเลย นั้นเดลต้าถามว่าจะลงไปรับตรงไหนเนี่ย ยังไม่ได้ดูไว้เลยก็แถวๆนี้ 62 บาท
อืม
นะครับเดลต้าต้องรอลุ้นที่ 62 บาทหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเดลต้าสามารถเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ที่ 76 บาทก็จะกลับขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นแต่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับสำหรับเดลต้า
แอดวานซ์
แอดวานซ์ดูดีนะครับแอดวานซ์ดูดีเพราะลงมาที่แนวรับที่ 1 ที่ 2 ยังถือว่าลงมา 2 แนวรับแล้วเด้งตอนนี้แนวแอดวานซ์ติดแนวต้านตรงนี้ที่เคยมีแรงขายจากก้อนนี้ลงมา ก็ ให้กรอบไว้ก่อนว่า 260 เป็นแนวรับไม่ควรหลุด 260 นะครับถ้าแอดวานซ์หลุด 260 ก็จะไปที่แนวสะสม volume ถัดไปอยู่ที่ 245 แต่ถ้าราคาแอดวานซ์เบรก 270 ขึ้นไปได้ก็จะเป็นกลับเข้าสู่เทรนขาขึ้นของเขาต่อไป
อืม
กรอบบน 270 260 แหละใช้กรอบราคานี้ก่อน
ค่ะสลับ2ตัวมาเป็นปตทกับ AOT ได้ไหมคะอาจารย์
ปตท.ดูอยู่เลยนะครับปตท.เนี่ยก็ ค่อนข้างจะ เป็นหุ้นตัวที่ sideway down ลงมาจนถึงแนวรับที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณตรงนี้เลยที่ไม่หลุด ตรงนี้เคยทดสอบลงมาแล้ว1ครั้งเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ทดสอบ1ครั้งแล้วก็หลุดแล้วก็ตรงนี้กลายเป็น false break แน่นอน เนาะเป็น false break กลับขึ้นมาปตท.นี่มีแนวต้านแข็งแรงที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นี่ที่สีแดงเข้มๆตรงนี้นั้นถ้าผ่าน 33.75 ได้ปตท.ถึงจะเป็นเทรนขาขึ้นได้ชัดเจนกว่านี้ณตอนนี้ก็ต้องรอดูการตั้งรับซื้อหุ้นคืนว่าจะรับซื้อแบบไปได้ถึงขนาดไหนเนาะให้กรอบบนไว้ว่า
อืม
33.75 กรอบล่าง 29.50 บาทนะครับแต่แถวนี้ ถ้าราคาอยู่ในโซนครึ่งบนตรงนี้ก็ถือว่าดีสำหรับปตท.
อีกตัวหนึ่ง AOT ค่ะ
AOT เหมือน Advance เลยครับ AOT เนี่ย ค่อนข้างจะรู้ว่าขึ้นมาแรงเนาะ นี่สัปดาห์ week เนาะนี่ดูใน time frame week ตรงนี้เป็นแนวรับที่สำคัญสำหรับ AOT เหมือน Advance เลย ถ้าตรงนี้ไม่หลุดเนี่ย AOT ก็ยังมีความรู้สึกว่าอาจจะย่อตัวจบแล้วแต่ AOT ยังไม่มีการเบรกหัวนี้กลับขึ้นมานะครับนั้นยังไม่มีภาพของการทำ false break AOT ก็ยังคงต้องระมัดระวังยังไม่มีจังหวะในการที่จะเข้าซื้อ AOT จะดูดีอีกทีนึงก็ต่อเมื่อ false break กลับเข้าไปที่ 45 บาท 25 มันจะบอกว่าตรงนี้เป็นการลงหลอกนะอาจจะมีการลงมาแล้วก็ย่อๆแล้วก็เบรกกลับจุดนี้ไปตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่เบรก4525 AOT ถึงจะเริ่มดูดีครับ
ค่ะ ดูจาก4หุ้นใหญ่แล้วก็เหลือบมาดูซีรีส์ H ดีใจได้30วิจริงๆด้วยจาน
ใช่ป่ะ อะไรนะ
ดีใจได้ 30วิ
ซีรีส์ เฮ้ยให้เขาฟอร์มตัวนิดนึง
<laughs>
แนวรับนี่743แล้ววันนี้ต้องเอาอยู่
เนี่ยชอบปักหัวลงแดงๆตอนที่เราคุยกันในช่วงเปิดตลาดอาจจะไม่เป็นไรลุ้นต่อ ลุ้นกันนะคะหลังจากที่เราเริ่มจับสังเกตได้แล้วนะว่าเขาเริ่มมีอาการนะแต่ที่เหลือคุณผู้ชมก็ไปตามต่อไปวางแผนสำหรับการลงทุนเอานะคะวันนี้ขอบคุณจันติมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ จับสังเกตกันไปวันที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม TFEX นั้นซีรีส์ H จะหมดอายุวันที่ 27 มีนาคมนะคะใครที่ไม่ถนัดเร็วๆก็อาจจะไปเป็นซีรีส์ M นะคะหมดอายุเดือนมิถุนายน